ห้าสองสามทูซะครับทำรถด่วน แปดห้า ยังเสริมรถนอนแอร์มาอยู่ครับ เสริมออกไปของนครหนึ่งนะครับ และของสุราษฎร์อีกหนึ่งอ่ะ จะใช้บริการรถนอนด้านหลังเยอะฮะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ แปดสิบห้า ต้นทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat สุดปลายทางสถานีนครศรีธรรมราช ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
อืมพอ พอรถเสริมก็ยาวเกินชานชาลานะครับ ต้องถอยรถอีกแล้ว นี่ครับของ ชุดที่ตัดสุราษฎร์นะครับ ก็เพิ่มมาครับจากปกติสองเป็นสาม เหลือทั้งหมดสิบห้าคันครับ ความยาวรวมแล้วเกินชานชาลา